พระคาถายุงทองของหลวงปู่มั่น พระคาถาป้องกันภัย หรือคาถาโมรปริต หรือที่เรียกกันติดปากว่า คาถาพญายุงทอง จากหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ถือเป็นหนึ่งในบทสวดมนต์สำคัญที่เชื่อกันว่า ช่วยป้องกันภัยนานาประการ แคล้วคลาดเป็นเลิศ โดยพระสยามเทวาธิราช ขอบารมีจากองค์หลวงปู่มั่น ให้ปกปักรักษาประเทศไทย ในสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง หลวงปู่มั่นจึงกำหนดจิตพิจารณาจนได้คาถาว่า นะโมวิมุตตานัง นะโมวิมุตติยา เมื่อท่านบอกให้แล้ว คณะเทพขององค์พระสยามเทวาธิราช ก็อนุโมทนาสาธุการแล้วลากลับไป โดยหัวใจของคาถาบทนี้คือ นะโมวิมุตตานัง นะโมวิมุตติยา อันมีความหมายว่า ความนอบน้อมของข้า จงมีแต่ผู้หลุดพ้นแล้วทั้งหลาย ความนอบน้อมของข้า จงมีแต่ธรรมอันหลุดพ้น หมั่นบริกรรมทุกเช้าค่ำจนขึ้นใจ แล้วจะปลอดภัย ภยันตรายต่างๆจะไม่มาก้ำกายตัวเราได้เลย